อุเบกขาบารมีที่สิบ เป็นพระชาติที่แปดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสวยพระชาติเป็นพระพรหมนราธะ ผู้ชี้ทางสว่างให้พระราชาผู้เห็นผิดเป็นชอบ การครั้งหนึ่งเหล่าพระภิกษุและพุทธศาสนิกชน ได้พากันทูลอาราธนาพระพุทธเจ้า ให้ทรงเล่าเรื่องอดีตชาติ พระพุทธองค์ ยกอดีตมาสาธกดังนี้ ในพระราชวังมีเสนาอำมาตย์ผู้ใหญ่สามท่าน นามว่าอำมาตย์วิชัย อำมาตย์สุนามะ และอำมาตย์อาลาตะ ซึ่งเป็นบุคคลที่พระราชา มักขอให้คำปรึกษาอยู่เนืองนิด ครั้นถึงวันเพ็ญเดือน สิบสอง บนท้องฟ้าปรากฏเพ็ญเต็มดวงสว่างไสว เป็นฤดูกาลที่ทั่วแคว้นดั่งแดนวิมาน พระเจ้าอังคติราชจึงทรงมีรับสั่งถามอำมาตย์ทั้งสาม ในวันเป็นฤกษ์ดีแห่งฤดูกาลนี้ ท่านว่าเราควรจะประพฤติเช่นใดจึงเป็นมงคลดี
ขอเดชะ ท่านพระราชาผู้เกรียงไกร มิมีใครเทียม บัดนี้สมควรยิ่งที่จะเตรียมกองทัพใหญ่ ยกออกไปกวาดต้อนล่าอาณานิคมดินแดนน้อยใหญ่ ให้เข้ามาอยู่ในพระราชอำนาจของพระองค์ พระเจ้าข้า
ขอเดชะพระราชาผู้เกรียงไกร ทุกประเทศใหญ่น้อยก็มาสวามิภักดิ์อยู่ในพระราชอำนาจหมดแล้ว สมควรฉลองความยิ่งใหญ่ อวยชัยให้สำราญ และหาความเพลิดเพลิน จากระบำรำฟ้อนเถิดพระเจ้าข้า
ข้าแต่พระองค์ เรื่องการระบำดนตรี ฟ้อนร้องนั้น เป็นสิ่งที่พระองค์ ได้ทรงทอดพระเนตรอยู่แล้วเป็นนิจ ในราตรีอันผุดผ่องเช่นนี้ ควรไปหาสมณพราหมณ์ผู้รู้ธรรม แล้วนิมนต์ท่านแสดงธรรมะ จะเป็นการควรกว่าพระเจ้าค่ะ
มีชีเปลือยท่านหนึ่งอยู่ในมิคทายวัน เป็นพหูสูตรพูดจาน่าฟัง ท่านคงจะช่วยขจัดข้อสงสัย ของเราทั้งหลายได้ ท่านมีชื่อว่าคุณาชีวกะ
เมื่อไปถึงที่สำนัก ก็ทรงเข้าไปหาคุณาชีวกะ ตรัสถามปัญหาธรรม คุณอาชีวะก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ จึงแกล้งทูลไปเสียทางอื่นว่า พระองค์จะสนพระทัยเรื่องเหล่านี้ไปทำไม ไม่มีประโยชน์อันใดเลย บุญไม่มี บาปไม่มี ปรโลกไม่มี ไม่มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สัตว์ทั้งหลายเกิดมาเสมอกันหมด จะได้ดีได้ชั่วก็ได้เอง ทานไม่มี ผลแห่งทานก็ไม่มี ร่างกายที่ประกอบกันขึ้นมานี้ เมื่อตายไปแล้วก็สูญสลายแยกออกจากกันไป สุขทุกข์ก็สิ้นไป ใครจะฆ่าจะทำร้ายทำอันตราย ก็ไม่เป็นบาป เพราะบาปไม่มี สัตว์ทุกจำพวกเมื่อเกิดมาครบ แปดสิบสี่กัป ก็จะบริสุทธิ์พ้นทุกข์ไปเอง ถ้ายังไม่ครบถึงจะทำบุญทำกุศลเท่าไหร่ ก็ไม่อาจบริสุทธิ์ไปได้ แต่ถ้าถึงกำหนด แปดสิบสี่กัปกับ แม้จะทำบาปมากมาย ก็จะบริสุทธิ์ไปเอง พระราชาได้ฟังดังนั้น จึงตรัสว่าท่านอาจารย์ ข้าพเจ้านี้โง่เขลาจริงๆ ข้าพเจ้ามัวหลงเชื่อว่า ทำความดีแล้วจะไปสู่สุคติ อุตส่าห์ภาคเพียรบำเพ็ญบุญ บัดนี้ข้าพเจ้าทราบแล้วว่า บุญไม่มี บาปไม่มี ผลกรรมใดๆ ไม่มีทั้งสิ้น บุคคลจะบริสุทธิ์เอง เมื่อถึงกำหนดเวลา แม้แต่การฟังธรรมจากท่านอาจารย์ ก็หามีประโยชน์อันใดไม่ ข้าพเจ้าขอลาไปก่อนละ เมื่อเสด็จกลับมาถึงพระราชวัง พระเจ้าอังคติราช ก็มีพระราชโองการว่าต่อไปนี้ พระองค์จะไม่ปฏิบัติราชกิจใดๆทั้งสิ้น เพราะการทั้งปวง ไม่มีประโยชน์ ไม่มีผลอันใด พระองค์จะแสวงหาความเพลิดเพลินในชีวิต แต่เพียงอย่างเดียว ไม่อาทรร้อนใจกับผลบุญผลกรรมใดๆทั้งสิ้น จากนั้นก็เกิดเสียงเล่าลือ ไปทั้งพระนครว่าพระราชากลายเป็นมิจฉาทิฏฐิคือหลงผิด เชื่อคำของชีเปลือยคุณาชีวก บ้านเมืองย่อมจะถึงความเสื่อม หากพระราชาทรงมีพระดำริดังนั้น เจ้าหญิงรุจาราชกุมารี ทรงร้อนพระทัยเมื่อทราบว่า พระบิดาให้รื้อโรงทาน ทั้งสี่มุมเมือง จะไม่บริจาคทานอีกต่อไป ทั้งยังได้กระทำการข่มเหงน้ำใจ ชาวเมืองมากมายหลายประการ ทรงเชื่อว่าบุญไม่มี บาปไม่มี บุคคลไปสู่สุคติเองเมื่อถึงเวลา เจ้าหญิงรุจาราชกุมารีจึงเข้าเฝ้าพระบิดา ทูลขอพระราชทานทรัพย์ เพื่อจะเอาไปทรงทำทาน พระบิดาเตือนว่า ทานไม่มีประโยชน์ดอก ปรโลกไม่มี จะไม่ได้ผลอะไรตอบแทน หากเจ้ายังถือศีลอดอาหาร จงเลิกเสียเถิด
ข้าแต่พระชนก บุคคลกระทำบาปสั่งสมไว้ ถึงวันหนึ่ง เมื่อผลบาปมาถึงเข้า บุคคลนั้นก็จะต้องรับผลแห่งบาปที่ก่อ เหมือนเรือรั่ว ที่มีน้ำเข้าแม้ทีละน้อย เมื่อเต็มเพียบเข้าก็จะจมในที่สุดเหมือนกัน ธรรมดาใบไม้นั้นหากเอาไปหุ้มห่อของเน่าเหม็น ใบไม้นั้นก็จะเหม็นไปด้วย หากห่อของหอมไปปิดใบไม้นั้นก็จะหอมไปด้วย ปราชญ์จึงเลือกคบแต่คนดี หากคบคนชั่วก็จะพลอยแปดเปื้อน เหมือนลูกศรอาบยาพิษ ย่อมทำให้แล่งศรแปดเปื้อนไปด้วย หม่อมฉันรำลึกได้ว่าในชาติก่อนได้เคยเกิดเป็นบุตรช่าง ได้คบหามิตรกับคนชั่ว ก็พลอยกระทำแต่สิ่งที่ชั่วร้าย ครั้นชาติต่อมาเกิดในตระกูลเศรษฐี มีมิตรดีจึงได้พลอยบำเพ็ญบุญบ้าง เมื่อตายไปผลกรรมก็ตามมาทัน หม่อมฉันต้องไปทนทุกข์ทรมานในนรก อยู่เป็นเวลาหลายชาติ หลายภพ ครั้นได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็ต้องทนทุกข์รำเค็ญมากมาย กว่าจะใช้หนี้กรรมนั้นหมด และผลบุญเริ่มส่งผลจึงได้มาเกิดในที่ดีขึ้นเป็นลำดับ อันผลบุญผลบาปย่อมติดตามเราไปทุกๆชาติ ไม่มีหยุด ย่อมได้รับผลตามกรรม ที่ก่อไว้ทุกประการ ขอพระบิดาจงฟังคำหม่อมฉันเถิด
เจ้าหญิงทรงเป็นทุกข์ เมื่อเล็งเห็นผลที่จะเกิดกับพระบิดา จึงตั้งจิตอธิษฐาน หากเทพยดาฟ้าดินมีอยู่ ขอได้โปรดมาช่วยเปลื้อง ความเห็นผิดของพระบิดาด้วยเถิด จะได้บังเกิดสุขแก่ปวงชน ขณะนั้นมีพรหมชื่อนารทะ เป็นผู้มีความกรุณาในสรรพสัตว์ มักอุปการะเกื้อกูลผู้อื่นอยู่เสมอ นารทพรหมเล็งเห็นความทุกข์ ของรุจาราชกุมารี และเล็งเห็นความเดือดร้อน อันจะเกิดแก่ประชาชน หากพระราชาทรงเป็นมิจฉาทิฏฐิ จึงเสด็จจากเทวโลกแปลงเป็นบรรพชิต เอาภาชนะทองใส่สาแหรกข้างหนึ่ง คนโทแก้วใส่สาแหรกอีกข้างหนึ่ง ใส่คานทานวางบนบ่าหอบมาสู่ปราสาทพระเจ้าอิงคติราช มาลอยอยู่ตรงหน้าพระพักตร์ พระราชาทรงตกตะลึงตรัสถามว่า ข้าแต่ท่านผู้มีวรรณงามราวจันทร์เพ็ญ ท่านมาจากไหน
อาตมาภาพ มาจากเทวโลก มีนามว่านารทะ
เหตุใดท่านจึงมีฤทธิ์ ลอยอยู่ในอากาศได้เช่นนั้น น่าอัศจรรย์
อาตมาภาพ บำเพ็ญคุณธรรมสี่ประการ ในชาติก่อนคือสัจธรรมะ ธรรมะและจาคะ จึงมีฤทธิเดชเหาะเหินเดินอากาศ ไปได้ตามใจปรารถนา
ผลบุญมีด้วยหรือ ถ้าผลบุญมีจริง ได้โปรดอธิบายให้ข้าพเจ้าทราบด้วยเถิด ถ้าปรโลกมีจริง ข้าพเจ้าขอยืมเงินท่านสักห้าร้อยเถิด ข้าพเจ้าจะใช้ให้ท่านในโลกหน้า
ถ้าท่านเป็นผู้ประพฤติธรรม มากกว่าห้าร้อยเราก็ให้ท่านยืมได้ เพราะเรารู้ว่าผู้อยู่ในศีลธรรม ผู้ประพฤติกรรมดี เมื่อเสร็จจากธุระแล้ว ก็ย่อมนำเงินมาใช้คืนให้เอง แต่อย่างท่านนี้ตายไปแล้ว ก็จะต้องไปเกิดในนรก ใครเล่าจะตามไปทวงทรัพย์คืนจากท่านได้
พระนารทพรหมฤาษี จึงได้โอกาสตรัสสอนธรรมะ แก่พระราชาอังคติราช ทรงสอนให้พระราชาตั้งมั่นในทาน ในศีล อันเป็นหนทางไปสู่สวรรค์ แล้วจึงแสดงธรรมเปรียบร่างกายกับรถ เพื่อให้พระราชาทรงเห็นว่า รถที่ประกอบด้วยชิ้นส่วนอันดี อันถูกต้องแล่นไปในทางที่เรียบรื่น มีสติเป็นประดุจปฏัก มีความเพียรเป็นบังเหียน และมีปัญญาเป็นห้ามล้อ รถอันประกอบด้วยชิ้นส่วนอันดีนั้น ก็จะแล่นไปในทางที่ถูกต้อง โดยปราศจากภัยอันตราย พระราชาอังคติราช ทรงละมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด และหนทางบาป นารทพรหมฤาษีจึงถวายโอวาทว่า ขอพระองค์จะละบาปมิตร คบแต่กัลยาณมิตร อย่าได้ทรงประมาทเลย ในระหว่างนั้น พระนารทพรหมฤาษีได้อันตรธานหายไป พระราชาก็ทรงตั้งมั่น ในศีลในธรรม ทรงเริ่มทำบุญทำทาน ทรงเลือกคบแต่ผู้ที่จะนำไปในทางที่ถูกที่ควร เมื่อพระราชาทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม ประชาชนก็มีความสุข